อยู่ใกล้ๆ ได้ยินเสียงเจ้ากระรอกนะครับ ขอตามไปดูหน่อย มาแล้วมาแล้ว มาแล้วมาแล้ว โอ้ไม่ใช่เห็นกันง่ายๆนะครับ เจ้ากระรอกขาว มาแล้วมาแล้วมาแล้ว มาแล้วมาแล้ว มาแล้ว โอ้มาแล้ว ไปไหนละ โดดโคร่มไปหลังใบตอง หายแล้ว ตามไปดูตามไปดู โอ้จะเห็นกันง่ายๆนะครับ โอ้ทำไมตื่นเช้าไม่เห็นเขานะครับเนี่ย เจ้ากระรอก ขาวตัวนี้ แต่จริงๆมีอีกตัวหนึ่งอันนี้เป็นตัวผู้ของเขา ตัวผู้เขานะครับ เราจะมีอีกตัวเมียขาวบริสุทธิ์เลย อันนี้คือตัวคู่ตัวผู้เขานะครับ เป็นตัวผู้ เป็นตัวผู้นะครับ ใช่จะเห็นกันง่ายๆนะครับ โอ้ไม่ใช่จะเห็นกันง่ายๆนะครับ เจ้ากระรอกคู่นี้ สองตัวผัวเมีย โอ้เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว เห็นแล้วเห็นแล้ว เห็นแล้วเห็นแล้ว ไปแล้วไปแล้ว โอ้ไปแล้วไปแล้วครับ ผู้คนไปสัญจร ก็อย่างกับ สรรพสัตว์ออกทำมาหากิน ออกเสาะว่าหากินครับ ก็ไม่ต่างจากผู้คนครับ ผู้คนก็ออกทำมาหากิน ตามหน้าที่ที่มีปฏิบัติครับ ข้าพเจ้าก็ได้ หยุดพักผ่อน เนื่องจาก ได้เกษียณอายุราชการแล้ว เราก็เป็น ชาวบ้านเกษตรกร ต่อไปครับ นั่งใต้ร่มพระบารมีครับ ถ่ายเอาธงตราพระสัญลักษณ์ นั่งใต้ร่มพระบารมีปกป้อง พวกเราชาวไทยสยามครับ